สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pakapong idea เพจ Pakapong idea แล้วก็ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำโบจิ๋วค่ะสีฟ้านะคะ โบจิ๋วสีฟ้าขนาดที่สำเร็จแล้วจะอยู่ที่ประมาณสองเซนติเมตรนะคะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะอันนี้ไว้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างก็คือตกแต่งเคสโทรศัพท์ค่ะหรือว่าใช้ตกแต่งทั่วๆไปหรืองานผ้าของเด็กๆนะคะอันนี้ที่มาที่ไปของปุ้ยในการทำโบจิ๋วตัวนี้ก็คือมีลูกค้าร้องร้องเรียกนะคะว่าอยากได้โบจิ๋วเล็กๆค่ะเอาไว้แต่งเสื้อผ้าน้องๆนะคะหนูๆทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะปุ้ยก็เลยทำให้นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็เตรียมด้ายนะคะอันนี้ด้ายสีฟ้านะคะเพื่อนๆอ่านี่นะคะด้ายสีฟ้านะคะแล้วเราก็จะทำการขอดปมตัวนี้นะคะขอดปมนะคะหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะกลับไปเล็กน้อยนะคะให้มัน เป็นแบบเล็กๆนะคะนิดนึงนะคะส่วนความความยาวนะคะความกว้างจะใช้โบผ้าซาตินนะคะนี่จะเป็นโบผ้าซาตินเลยสิบสามเซนติเมตรนะคะลักษณะโบผ้าซาตินเป็นแบบไหนนะคะนี่อันนี้จะเป็นแบบด้านไม่มันนะคะด้านเงาแล้วก็อันนี้จะเป็นด้านเงาจะเป็นผ้านิ่มๆอะค่ะอันนี้เขาเรียกว่าโบผ้าซาตินนะคะความกว้างความกว้างของโบสิบสามเซนติสิบสามมิลลิเมตรนะคะพูดผิดนะคะแล้วก็อ่าสิบสามมิลลิเมตรนะคะอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วก็ความยาวนะคะของปุ้ยกะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า เลยนะคะซึ่งเราก็จะทำทั้งหมดเสร็จเสร็จสรรพมันจะอยู่ที่ประมาณสองเซนก็คือเราทำเผื่อออกมานิดนึงเพื่อเวลาเราแบบไขว้กันนะคะแล้วก็ในส่วนของฝีเย็บด้วยนะคะที่เราจะใช้ในการเย็บนะคะแบบนี้นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาพับนะคะพับแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการเย็บแล้วนะคะให้ให้เพื่อนๆพับครึ่งนะคะหลังจากนั้นนะคะอันนี้งานนี้ค่อนข้างจะประณีตนิดหนึ่งนะคะกลับด้านลงมาแบบนี้แล้วก็ให้ ใช้เข็มนะคะปักลงไปเลยในระหว่าง ระหว่าง ระหว่างขอบผ้า ริมผ้าสองอันนะคะลงไปแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะเพื่อนๆก็ให้ อ่าปักลงไปนะคะแล้วก็ เย็บ เนานะคะ สองรอบนะคะขึ้นลงแบบนี้นะคะให้ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะเพื่อนๆค่ะก็ให้เพื่อนๆเนี่ย จับจีบมันนะคะแบบนี้เลยจับจีบแบบนี้นะคะแล้วก็เย็บเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นม้วนหนึ่ง สองนะคะแล้วก็แทงเข้าไปในระหว่างนี้นะคะเพื่อให้ ความหยักของโบเนี่ยมันยังอยู่ที่เดิมนะคะแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะเพื่อนๆก็จะได้โบแบบนี้ใช่ไหมคะต่อไปก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเราก็จะทำการ ปมตรงนี้นิดนึงนะคะอ่า เพื่อไม่ให้ ผ้ามันหลุดนะคะพอได้ปมอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเก็บผ้าละเราเก็บผ้าแล้วก็ทิ่ม ทิ่มเข็มลงไป ตรงผ้านะคะ ไม่ให้มันแบบ ให้มัน ไม่ต้องทะลุนะคะ แค่เราจะเก็บซ่อนผ้าแค่นั้นเอง แล้วเราก็ตัดได้เลยนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ จะเห็นว่ามันก็จะเป็นโบจิ๋วน่ารักน่ารักมาจัดระเบียบนิดนึงแบบนี้นะคะ ทันไหมเอ่ย มันทำยากนิดนึงนะทุกคนบอกเลยว่าอันนี้ทำยากนิดนึงแล้วก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครที่ยังทำไม่เป็นนะคะอ่ะอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าออเดอร์สิบชิ้นนะคะ คือ เหมือนจะไม่มีใครใช้นะทุกคน แต่ปรากฏว่ามีคนใช้นะคะ โบแบบนี้ มีคนใช้มากๆเลยนะคะ ก็มีสั่งปุ้ยมาเรื่อยๆ แล้วก็มีครั้งหนึ่งปุ้ยเคย cancel order ด้วยเพราะว่าทำไม่ทันนะคะ บางที เพราะว่าปุ้ยมีแพ็คแพ็คละร้อยด้วยไง อันนี้ยัง อันนี้ยังงานนี้ยังทำเองอยู่นะคะ เพราะว่า ก็ไหนๆได้ซื้อริบบิ้นมาแล้วก็เลยทำให้ลูกค้าเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยมีขาย มันไม่ค่อยมีใครทำขายแบบนี้นะคะ หรือก็จะมีอยู่นะที่มันเป็นเป็นผ้ากำมะหยี่ เป็นของจีนนะคะ ริบบิ้นของจีน แต่ของจีนเนาะกว่าจะได้ของมันก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ อ่ะแบบนี้นะคะ จีนแบบนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ หนึ่งสองม้วนไปสองรอบ สิ่งที่ควรระวังก็คือทุกคนเอ่อพี่ๆทุกคนจะต้องกะกึ่งกลางให้มันได้ สมมาตรพอดีนะเห็นไหมให้มันแบบกึ่งกลางพอดีเนาะ ได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ทำการเก็บ เก็บปม ขอดปมทุกอันนะคะ เพื่อให้ด้ายมันไม่หลุดนะคะ อันนี้คือแบบเป็นงานเย็บงานฝีมือจริงๆนะคะ เป็นงานทำมือนะคะ จริงๆเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะเสร็จแล้วนะคะ ห้าแล้วนะคะ เดี๋ยว ขอ สอดเข็มก่อน นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทันนะคะ สามารถที่จะ รีกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนการตัด การตัดเดี๋ยวปุ้ยจะมาตัดให้ดูนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการตัดเลย เพราะว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะนึกไม่ออกว่าจะต้องทำยังไงนะคะ นะคะก็จะวัดแบบนี้เลยค่ะ ห้าจุดห้า นิ้ว เอ้ย ห้าจุดห้า มิลนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ตัดนะคะ ตัด พอตัดปุ๊บนะคะ เพื่อนๆจะปล่อยแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าข้างๆมันจะลุ่ยใช่ไหมคะ เพื่อนต้องใช้ไฟแบบนี้นิดนึง อ่า เห็นไหม handmade มาก อย่างนี้นะคะ ให้ไฟเนี่ยลนขอบนิดนิดนึงนะคะ เพื่อให้ขอบมันไม่ลุ่ยนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนด้ายกับเข็ม เข็มแนะนำให้ใช้เป็นเข็มสอยนะคะเพื่อนๆค่ะ มันจะได้ลื่นๆเนาะ ถ้าเข็มไอ้เข็มเข็มสอยเนี่ยมันจะเป็นเรียวๆนะ แต่ว่าถ้าเข็มแบบ เข็มสั้นๆกลมๆอ่ะ ที่มันแบบอยู่ใน อยู่ใน ตลับเข็มเป็นกลมๆอ่ะ อันนั้นน่ะมันใช้งานไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าหัวมันใหญ่ เพื่อนๆค่ะพี่ก็สี่สิบสามแล้วเนาะ มันก็จะสอดเข็มยากลำบากนิดนึง <laughs> เข้าใจว่าสอดได้แล้วทุกคน มามาสอดเข็มด้วยกัน มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น อืมมันต้องได้สิมันต้องได้สิ เอาได้ไหมไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ก็ตัดปลายออกนะคะทุกคน เอาจริงมันสอดยากจริงเพราะว่าเข็มมันรูมันรูเล็ก มันเป็นเข็มสอยอะค่ะ เข็มสอยเขาจะทำปลายให้มันแบบผอมๆเพราะว่า เอ่อเวลาทิ่มไปที่ผ้านะคะเขาจะได้แบบไม่เป็นรอยมากนะคะ ได้แล้วนะคะ ความพยายามไม่เกินเอื้อมนะคะ อ่ะเดี๋ยวปุ้ยอาจจะทำไปเรื่อยๆจนครบเวลาเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆทำไม่ทันหรือยังไงอะไรก็ไปเปิดดูตั้งแต่ครั้งแรกได้เลยนะคะเปิดย้อนดูนะคะหรือว่าพี่ๆสนใจที่จะเอาไปประดับตกแต่งนะคะก็สั่งตามลิงก์ได้เลยเนาะปุ้ยก็จะวางลิงก์ไว้ให้นะคะไม่ต้องสั่งกันมาเยอะนะคะพี่ค่ะเพราะทำไม่ทันนะคะตอนนี้คือทำอยู่คนเดียว <laughs> แต่ก็คงอนาคตก็คงจะฝึกทีมงานนะคะ แต่ถ้ามันทำมันก็ไม่ไม่ได้นานมากนะคะแต่กว่าจะได้หนึ่งอันนะพี่ๆมันต้องใช้เวลามากๆเลยอะ แบบ ทึ่งกับแรงงานจีนมากๆเลยอะที่เขาแบบสามารถทำของพวกนี้แล้วสามารถทำได้ในราคาถูกอะ หนึ่งสอง แต่แต่แต่ว่าราคาปุ้ยมันก็เป็นราคาปกติเนาะซึ่งซึ่งแบบเราคิดว่าแบบ เราคิดว่านะก็คือเอาเท่านี้แหละเพราะว่า คือไม่สั่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราคิดว่า เราก็ไม่ค่อยได้แบบเน้นทำอะไรตรงนี้เท่าไหร่นะคะ แค่ทำให้เฉยๆเพราะว่า บางคนเขาก็คืออยากได้ไปประดับจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นดีไซน์ที่ ที่ ลูกค้าเขาเป็นคนดีไซน์ให้นะคะเพราะว่าเขาอยากไปติดเสื้อไง มันก็จะเท่ากันเป๊ะเลย น่ารักนะทุกคนเวลาติดเคสโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเอาไปประดับ นี่นะคะ แบบนี้นะคะทุกคน ให้จับจีบก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยใช้ได้นะคะพันไปอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อให้เขาเป็นจีบก่อนเนาะ นี่แล้วก็ใช้ด้ายรัด นะคะเขาจะได้แบบเป็นแพทเทิร์นจีบ ไม่เร็วไม่ช้านะคะ ปุ้ยบอกเคล็ดลับหมดทุกอย่างเลยแม้แต่การวัดขนาดนะคะ ว่าใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำได้นะคะ แล้วก็เกิดดีไม่ดีสามารถสร้างงานสร้างอาชีพจากจากโบริบบิ้นตัวนี้ได้นะคะ โอเคนะคะพี่ๆค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอยากอยากให้ปุ้ยทำคลิปอะไรเกี่ยวกับงานฝีมือนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถ้าเกิดใครที่จะสนับสนุน Super Thanks ก็เชิญได้แล้วแต่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย